ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นเนื้อที่4ไร่3งาน32ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับติดถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ น้ำประปานะครับก็น่าจะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือติดถนนตั้งแต่เสาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเสาตรงที่ โฉนดนะครับระบุติดทางสาธารณะสองด้าน นะครับก็คือ ด้านนี้นะครับจะติดถนนคอนกรีตตั้งแต่ตรงนี้ไปถึง เลยต้นยูคาไปอีกนะครับก็คือไปติดกับแปลงนู้นเลยนะครับ แปลงยูคาก็ใช่นะครับ4ไร่3งาน32ตารางวานะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยนะครับสี่เหลี่ยมตาประฮอตเลย ระบุติดทางสาธารณะ นะครับติดทางสาธารณะสองด้านเลยนะครับ ด้านคอนกรีต แล้วก็ด้าน นี้นะครับก็คือด้านที่บัตรจอดรถ นะครับเป็นทางสาธารณะชัดเจนหลักเขตตั้งแต่หลักนี้ ยาวไปเลยนะครับตรงไปนู่นเลย นะครับตรงไปนู่นเลย รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ ชมให้จบนะครับถึงจะได้เข้าใจนะครับรายละเอียดนะครับก็คือ ตั้งอยู่ตำบลนาแขมนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เราเข้าจากซอย หลังอบต.นาแขมนะครับ ซอยติดกับอบต.นาแขมเข้ามา ตามถนนคอนกรีต นะครับวิ่งเข้ามาตามถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับวิ่งเข้ามา2กิโล นะครับ วิ่งเข้ามาตามถนนลาดยางแล้วก็มาสลับกับคอนกรีต นะครับสลับกับคอนกรีตก็ถึง2กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วออกไปเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีระยะทางจากตรงนี้ออกไป นะครับระยะทาง6กิโลเท่านั้นเองนะครับเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีถนนสุวรรณสอน นะครับถนนสุวรรณสอน33นะครับ ตรงนี้นะครับ ตก100ตารางวา 100,000 บาทนะครับ ตรงนี้ทางเจ้าของนะครับตั้งราคาไว้ นะครับ4ไร่3งาน32ตารางวานะครับ ทางเจ้าของตั้งราคาไว้2ล้านบาท นะครับราคาไว้2ล้านบาท ราคานี้นะครับ รวมโอนทั้งหมด ทางเจ้าของก็ยังแจ้งไว้อีกว่าต่อรองได้นะครับต่อรองได้ นะครับ ด้านที่บัตรเดินตอนนี้เป็นถนนสาธารณะชัดเจนนะครับในโฉนดระบุ ทางสาธารณะนะครับ สองด้านเลยนะครับก็คือด้านที่บัตรเดินตรงนี้กับด้านถนนคอนกรีต นี่นะครับเดี๋ยวบัตรจะเดินมาหัวมุมตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ หลักตรงนี้น่าจะล้มนะครับน่าจะล้มไป ตามทิวนี้เลยนะครับที่ทาง คุณลุงเจ้าของนะครับ แจ้งมานะครับ ตามตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเสาตรงนี้น่าจะล้มไปนะครับเสา เพราะว่าแต่ก่อนนี้ตรงนี้เป็นแนวรั้วนะครับเป็นแนวรั้วแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับแต่อันนี้ไม่เกี่ยว นะครับของเรา4ไร่3งาน32ตารางวาตั้งแต่ที่บัตรยืนตรงนี้ ไปติดกับนู่นเลยนะครับก็คือไปติดกับ แปลงที่ทำบ้านเขียวๆนะครับนู่นเลยนะครับก็คือ ไปชนของเขาเลยนะครับแล้วไอ้แปลงยูคาเล็กๆก็ใช่ทั้งหมด นะครับภายในแปลงเนี่ยจะมีต้นไม้ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่เนินสูงด้วยมีทิวทัศน์วิวเขา นะครับมีทิวทัศน์วิวเขาสวยงามเลย นะครับยกแปลง2ล้านบาทนะครับราคานี้รวมโอนทั้งหมด ต่อรองได้นะครับ ทางเจ้าของนะครับแจ้งมาว่าต่อรองได้ นะครับเป็นที่แปลงเดียวนะครับเป็นที่ มรดกแปลงเดียวนะครับที่ต้องการจะขายนะครับก็คือ ตามความจริงก็ไม่อยากให้ต่อเยอะนะครับที่ทาง เจ้าของแจ้งมานะครับแต่ก็ยังลดหย่อนได้อีกนะครับ ตอนนี้นะครับคิดเฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณ ไร่ละ 400,000 นะครับไร่ละ 400,000 เพราะว่าเนื้อที่4ไร่3งาน32ตารางวา นะครับ ก็ตั้งแต่นี้เลยนะครับก็ตามทิวนี้นะครับ ตามทิวนี้ไปก็ไปชนนู่นเลยนะครับไปชนแปลงที่ มีการจัดสรรขายอันนั้นขายหมดแล้วนะครับก็คือของเราจะไปชนเขาเลยนะครับ พอไปชนเขาปุ๊บ แล้วก็แปลงยูคาเล็กๆนี่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็แปลงนี้นะครับก็คือแปลงเดียวกันโฉนดใบเดียว นะครับนส4จ อยู่หลังอบต.นาแขม2กิโลเท่านั้นเองนะครับเข้ามาจากหลังอบต.ภายในแปลงมีต้นไม้เยอะเลยนะครับ ทางเจ้าของ ชอบต้นไม้นะครับก็เลยเก็บไว้นะครับ เป็นที่เนินนะครับ เป็นที่เนินสูงกว่าแปลงข้างเคียงด้วยนะครับก็เป็นที่เนินเลย นะครับมีทิวทัศน์วิวเขา นะครับมีทิวทัศน์วิวเขาแล้วก็ มีไฟฟ้านะครับ น้ำประปานะครับน่าจะมาเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับน้ำประปาน่าจะมาเรียบร้อย นะครับเพราะว่า แปลงที่มีการจัดสรรนะครับก็ เขาก็น่าจะมีน้ำประปามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือน้ำประปาน่าจะผ่าน หน้าถนนคอนกรีตนะครับ นี่นะครับก็คือมีต้นไม้ นะครับมีต้นไม้หลายต้นเลยนะครับอยู่ในแปลงเนี้ย นี่นะครับ มีต้นไม้หลายต้นแล้วก็เป็นที่เนินสวยเลยนะครับ นี่นะครับมีต้นไม้หลายต้นเลย คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับเนื้อที่4ไร่3งาน32ตารางวานะครับ ทางเจ้าของนะครับต้องการที่จะขาย ตั้งราคาไว้อยู่ที่2ล้านบาทราคานี้ยังต่อรอง ลดหย่อนได้นะครับ กับทางเจ้าของโดยตรง แล้วยูคานี้ก็สามารถ ที่จะตัดไปขายได้อีกนะครับคุณท่านใดที่ซื้อแล้วก็ ตัดยูคาไปขายได้อีก นะครับ ตัดยูคาไปขายได้อีกแล้วก็มีต้นไม้ ที่อยู่ในแปลงตรงนี้อีกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีนะครับ เพียงแค่6กิโลเท่านั้น นะครับเพียงแค่6กิโล ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทาง145 กิโลเท่านั้น นะครับถ้ามาโซนสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับระยะทาง อยู่ที่137กิโลนะครับ ชลบุรีนะครับ135กิโลนะครับถ้ามาจากชลบุรีนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่105กิโลเท่านั้น นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดใบเดียว สี่เหลี่ยม เสียสี่เหลี่ยมเอตาบังฮอตนะครับที่เขาเรียกนะครับสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ ข้างเคียงนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมด นะครับมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยแล้วก็ มีทิวทัศน์วิวเขาด้วย นะครับ ถนนเส้นนี้ก็รถวิ่งสะดวกนะครับรถวิ่งสะดวกเลย หลักเขตด้านนี้ก็มาถึงนี่เลยนะครับก็ถึง ติดกับ แปลงข้างเคียงนะครับนี่เลยนะครับก็มาถึงนี่เลย นะครับ ฝั่งนี้เขาก็ซื้อเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับก็คือ ของเราก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับตั้งแต่ ติดกับของเพื่อนนะครับยาวไป นู่นเลยนะครับถึงรถบัสนู่นเลยนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 130 เมตรนะครับ ประมาณ 120-130 เมตรนะครับหน้าติดถนน สามารถชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องนะครับมาหุ้นกันก็ได้นะครับคนละครึ่ง นะครับ ด้านนี้ก็จะต่ำกว่าถนนนิดนึง เนี่ยนะครับจะต่ำกว่าถนนนิดนึงแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นที่เนินลักษณะนี้ นะครับเป็นที่เนินลักษณะนี้เลย ไฟฟ้าน้ำประปาน่าจะมาเรียบร้อย นะครับน่าจะมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าดูจาก แปลงข้างเคียง นะครับที่มีการ แบ่งขายนะครับก็ เขามีน้ำประปานะครับ น่าจะมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับที่มองเห็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยนะครับเป็นที่เนินทั้งหมด นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ ไฟฟ้าก็นี่เลยนะครับมาเรียบร้อย ตรงข้ามกันก็จะมี เป็นทิวทัศน์วิวเขา นะครับเป็นทิวทัศน์วิวเขา ก็กำลังสวยเลยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับมาอยู่กัน นะครับแล้วก็ติดๆกันไปก็มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมด เราออกไปจากตรงนี้นะครับออกไปวิ่งไปเส้น ออกอบตเนี่ยนะครับออกไปพ้นโค้งนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เลย นะครับก็คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ4ไร่3งานนะครับ32 ตารางวา ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่2 ล้านบาทนะครับตกไร่ละ400,000นะครับก็ตก งานละแสนนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับ ที่ดินสวยๆอย่างนี้นะครับมีต้นไม้ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดิน4ไร่3งาน32 ตารางวาตั้งอยู่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ